ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ พบกับพี่ช่อง PP Shop Channel นะฮะ วันนี้นะฮะ ก็จะมาสอนทำรถวิ่งสามร้อยฮะ ก็ไม่ได้วิ่งทุกได้ทุกคันนะฮะ ก็เป็นบางคันนะฮะ วันนี้ผมก็จะใช้เป็น อาร์ สามสี่ แล้วกันนะฮะ กดเข้าไป เข้ามาต้องเปิดโหมดผีกันเลยฮะ เดี๋ยวพวกมายิง ไม่ได้ เราก็ทำการเข้าไปในฮะตลาดครับ รูปตะกร้า ไปที่รถ อาร์ สามสี่ ฮะ นี่ กดไปที่จูนครับ นี่ฮะ จูนนะฮะ กดไปที่การจูนครับ นี่ฮะ ใช้เป็นโหมดดิฟนะฮะ นี่ฮะ โหมดดิฟ เขากดใช้อันที่สี่นะฮะ จูนอันไหนก็ได้ฮะ แต่ว่าอันที่สี่จะเร็วสุดนะฮะ กดใช้ฮะ กดกลับไป อันดับต่อไปครับ เดี๋ยวผมล็อกรถก่อนนะ อันดับต่อไปครับ ทำการเบิกรถ อาร์ สามสี่ มาฮะ นี่เบิกรถมา นี่เดี๋ยวพวกมาขโมยรถเรียบเลย นี่แม่สาวน้อย <laughs> นี่น่าเป็นผู้เล่นใหม่นะฮะ เวลห้าก็สมัครมาใหม่แน่นอนนะฮะ เราจะไปหาเส้นทางที่ตรงที่สุด โอ้ย แถแถ อุ้ย แถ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  นี่ฮะ โห เหยียบแค่นี้ก็ขึ้นพุทปาร์นะฮะ ปกติ อาร์ สามสี่ ถ้าเป็นโหมดแดกก็วิ่งไม่เกิน สองร้อยสิบ สองร้อยสิบเอ็ด นะฮะ วิธีขับนะฮะ ขับโหมดดิฟ ให้เพื่อนๆค่อยๆเติมคันเร่งไปนะฮะ ให้มันอยู่รอบสูงๆก่อนนะฮะ มันจะไม่ปัดไม่เป๋ ถ้าเกิดเพื่อนๆเหยียบไปอย่างเงี้ย พอมันขึ้นความเร็วเนี่ย นี่ฮะ มันจะดิฟเป๋เลยฮะ เราก็ทำการถอยไปใหม่ โอ้ย ตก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  นี่ อีเวนต์มาด้วย ทำการ นะฮะ แล้วเราก็ออกตัวไปครับ ปื๊ด ขึ้นไปแล้วฮะ ค่อยๆเหยียบขึ้นไป อย่ากดเลี้ยวนะครับ ถ้าจะกดเลี้ยวปล่อยคันเร่งก่อนนะฮะ นี่ขึ้นไปแล้วปู๊ดโคตรแรง เวลาแต่งก็ยกยกคันเร่งนะฮะ ปู๊ดขึ้นมาแล้วฮะ ค่อยๆขึ้นไปถึงสองร้อยห้าสิบก็เหยียบยาวได้เลยฮะเวลาจะเลี้ยวจะอะไรก็ยกคันเร่งหน่อย นี่ฮะแล้วก็เติมขึ้นไปใหม่ เอาไว้ทำอีเวนต์ความเร็วนะฮะอาจจะไม่ได้ที่หนึ่งมากก็บางทีก็ได้ที่หนึ่งครับนี่ฮะเติมมา นี่ฮะโอ้ยสามร้อย ปึ๊บนี่ฮะ สามร้อยหนึ่งครับ โอ้ยโคตรแรง นี่ฮะโอ้ย มันมีอีกวิธีหนึ่งนะฮะแต่เราต้องใช้โหมด drag แต่ว่ามันอาจจะไม่แรงเท่าโหมด drift หรอกฮะ มันก็ไว้ทำอีเวนต์อย่างเดียวนะฮะพวกอีเวนต์ที่มันขึ้นบนหน้าจอนะฮะทำอีเวนต์แบบว่าความเร็วใครเร็วที่สุดเลยทำนองนี้ฮะ อย่างน้อยก็เรามีรถคันหนึ่งอยากให้มันเร็วเพิ่มก็ สามารถทำได้เกือบทุกคันฮะ ยกเว้นเทสลาเนาะเทสลานี่ มันเวลาทำแล้วมันคอยจะ drift นะฮะ ก็วันนี้ก็ผมก็มาสอนประมาณนี้นะฮะ ก็ผมก็ไม่แนะนำให้น้องๆไปเล่นโปรเนาะมันก็มีหลายคนออกมาแจกโปรผมก็ไม่ได้เห็นด้วยนะฮะ ก็คือเกมมันทำมาดีนะฮะไม่สมควรที่ไปเล่นโปรนะฮะแล้วก็สมควรที่จะเล่นตามเนื้อเรื่องนะฮะ ก็ผมฝากไว้ด้วยสำหรับเด็กที่ชอบเล่นโปรนะฮะ ก็มันก็ไม่ไม่ได้ดีอะไรหรอกฮะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะฮะ แล้วก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ผมฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ